มาพูดถึงเรื่องของ
ซีรีส์
สิ่งที่ ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยตั้งตารอชม
ใช่เราโปรโมทกันมานานพูดถึงเรื่องนี้มานานนะครับหลายคนตั้งตารอ
อืม สัปดาห์ที่แล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ มีการแถลงข่าวสวยงามเลยทีเดียว
ใช่
Autumn in My Heart รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์
ใช่แล้วครับ ไม่ต้องรอกันแล้วครับคืนนี้จะเสนอเป็นตอนแรกแล้วนะครับก็ทราบกันดีว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็รีเมคมาจากซีรีส์เรื่อง Autumn in My Heart เป็นซีรีส์เกาหลีที่คนไทยติดงอมแงมน้ำตาตกกันนะเมื่อหลายปีก่อนนะคุณ
โอ้โห รันทดเขาเรียกว่ามันรันทดได้อีกนะคะ
<laughs>
และวันนี้นะคะก็กลับมาในเวอร์ชั่นไทยแน่นอนหัวเรือใหญ่อย่างคุณบอยอรรถพลณบางช้างเนี่ยก็มาควบคุมโปรเจกต์พร้อมทั้งผู้จัดที่ไฟแรงอย่างอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะร่วมสร้างสรรค์แน่นอนพระเอกแม่เหล็ก Tik Jesdaporn อย่างนี้นะคะออมสุชาจะนำความประทับใจครั้งนี้กลับมาให้ชมกันอีกครั้งแน่นอนค่ะ
อ่า
ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันค่ะออมเชื่อว่าเป็น ซีรีส์ที่มีคุณภาพชิ้นหนึ่งของคนไทยที่ถ้าเกิดคนต่างชาติได้มาชมเราก็จะรู้สึกภูมิใจแล้วออมคิดว่าทุกคนเนี่ยได้ชมแล้วก็จะประทับใจกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
เสน่ห์ที่พลาดไม่ได้เลย ที่ต้องดูเรื่องนี้
เรื่องนี้เนี่ยครับผมว่ามันเป็นอีกทางเลือก แล้วก็ผมว่าคนคิดถึงคิดถึงมันอะ เรื่องนี้จะทำให้ เอ่อเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ชมมากขึ้นเพราะว่าความเป็นไทยความที่มันอยู่ใกล้ตัวเราทั้งหมดครับ
สำหรับละครรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะครับ ทางช่อง True Asian Series ห้าสิบหก เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เป็นซีรีส์ที่เอ่อเอาเป็นว่าผมได้ดู ได้ดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบถ้าคุณชอบอะไรที่ที่ละเอียดชอบอะไรที่โรแมนติก ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ